กฎของเดเซอร์กรังปีตราบใดที่ยังมีความเชื่อโลกนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกเพียงสองตอนก็จะอวสานกันแล้วนะครับสำหรับ KAMEN RIDER GEATS แต่ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนกำลังจะจบกันเลยเพราะดูๆไปแล้วเนื้อเรื่องก็ยังพอมีอะไรให้เล่าออกมากันได้เยอะอยู่เหมือนกันผมเองก็คิดว่า KAMEN RIDER GEATS มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดียังไงเดี๋ยวก็คงจะมี spin-off หรือตอนพิเศษตามออกมากันอย่างแน่นอนเรื่องราวหลักของตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นบทสรุปของเควะก็ว่าได้ซึ่งเนื้อหาก็คงต้องยอมรับกันว่าค่อนข้างเร่งกันพอสมควรเลยเพื่อให้ปิดลงให้ได้ในตอนนี้แต่ผมว่าก็เคลียร์เรื่องราวออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับเควะในตอนนี้ก็ยังคงเป็นคนเดิมมองโลกในแง่ดีและก็ไม่ได้ลืมสิ่งที่ตัวเองทำพลาดลงไปแต่เขาก็มองว่าไม่ว่าใครถ้ายังมีความเป็นมนุษย์อยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่เหมือนกันแม้ว่าจะเป็นไดจิก็ตามตรงนี้ผมก็คิดว่าดูค่อนข้างเหมาะกันเลยที่ให้เควะเป็นคนพูดเพื่อให้ไดจิกลับใจเพราะทั้งคู่ก็ต่างเคยทำเรื่องผิดพลาดแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีต่อกันไว้เยอะเรียกว่าเคลียร์ใจเจ้ากันไปว่างั้นก็ได้ในช่วงท้ายของตอนเควะก็ยังคงอยากให้โลกสงบสุขเหมือนเดิมคราวนี้เขาไม่ได้หวังพึ่งพาพลังของเทพีแต่จะใช้สองมือของตัวเองเป็นคนสร้างขึ้นมาก็คงพูดได้ว่าดูมีความเติบโตกันมากขึ้นซึ่งผมก็ชอบนะครับเอกลักษณ์ของตัวละครไม่ได้ถูกบิดกันไปเยอะอีกเรื่องที่น่าสนใจของเควะในตอนนี้ก็คือสีตาของไทคูนบูจินซอสที่เรียกกันชัดๆเลยว่าเป็น Red Eye Version ซึ่งในเว็บ Official ก็ได้อธิบายกันว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของ Compound Eyes ใต้แว่นสีแดงเป็นสีดำเหมือนกับ Entry Form แต่เพื่อเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของเควะในฐานะของคนที่มีพลังของคาเมเดอร์ดวงตาของเขาจึงได้เปลี่ยนเป็นสีแดงรูปลักษณ์นี้เราก็สามารถเห็นได้จากโปสเตอร์ของหนังโรงและอื่นๆแต่ในเนื้อเรื่องหลักนี่ก็คือรูปร่างที่แท้จริงในส่วนของความสามารถก็ยังมีเพิ่มเติมมาอีกนิดหน่อยกันด้วยตาสีแดงจะถูกเรียกว่า Judgment Tycoon Eye ที่มีการติดตั้งระบบพิเศษเพื่อกำหนดเป้าหมายในการใช้พลังและส่งข้อมูลต่างๆในการตัดสินใจให้กับผู้เล่นมาทางด้าน supporter อย่างเคเคระกันบ้างก็ไม่เหมือนเบโรบะนะครับที่ใช้แต่ร่างพรีเมียมสู้ไม่เอาร่าง ซี จี มาลุยด้วยและก็เป็นการจบเรื่องราวของเคเคระตามที่หลายๆคนคาดเดากันเอาไว้ผมเสียดายหน่อยๆตรงที่อยากจะให้ตอนตายก็คือหัวเราะไปเรื่อยๆจนกว่าร่างจะสลายไปเลยมากกว่า แต่มันก็อาจจะดูแปลกๆเกินไปหน่อยกันก็ได้ในส่วนของลูกรักประจำเรื่องนี้อย่างไดจิตอนนี้ผมว่าเขาก็เป็น เอ็ม วี พี เลยถ้าไม่มีไดจิเควะก็คงแย่อยู่เหมือนกันเรียกว่าผูกเรื่องออกมาได้ดีเลยนะครับเพราะโยงความเป็นจามาโตะทำให้ไดจิไม่ได้กลายเป็นมาสคอตเหมือนกับพวกมิจินากะเลยยังสามารถมาช่วยเควะกันได้อยู่ไดจิก็ได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขเล็กๆและเริ่มให้คุณค่ากับมันซึ่งก็มาจากการที่เขาได้ความทรงจำของซาระมานั่นเองสำหรับพระเอกของเราในตอนนี้ก็ถึงเวลากลับมาทวงบทคืนกันแล้วเอสได้หลุดพ้นจากพันธนาการและเข้าต่อสู้กับจิตโตะที่แปลงร่างเป็นรีการ์ดซึ่งร่างกีสไนก็ยังโชว์ความเทพสมกับเป็นร่างสุดยอดจัดการกับรีการ์ดกันไปได้ในฉากที่เอสกระชากโซ่ตรวนแห่งการสรรสร้างทิ้งก็เป็นฉากที่อิงมาจากเพลงเปิดนั่นเองในเว็บ Official ก็มีการพูดถึงเรื่องฉากที่อยู่ในเพลงเปิดไว้อยู่เหมือนกันก็บอกกันคร่าวๆก็คือไม่มีอะไรยืนยันกันได้ว่าฉากในเพลงเปิดจะต้องมีอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำตลอดหนึ่งปีแต่ในคราวของกีสสามารถเอามาใส่ในเรื่องกันได้พอดีก็เป็นตามที่เราเข้าใจกันนะครับเพลงเปิดเหมือนเป็นการบอกโทนเรื่องและใส่ฉากให้ดูน่าติดตามกันเฉยๆซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ผู้กำกับในแต่ละตอนผมคิดว่าไรเดอร์เองก็น่าจะมีความคล้ายกับหนังมาเวลที่มีแนวทางภาพใหญ่มาให้ผู้กำกับแต่ละตอนแต่ละช่วงก็มีหน้าที่พาเนื้อเรื่องจากจุด A ไปยังจุด B บางคนอาจจะเห็นช่องก็เลยใส่กิมมิคของเพลงเปิดลงไปแต่ก็ไม่ได้มีการกำหนดตายตัวว่าจะต้องมีซึ่งในตอนหน้าเราก็จะได้เห็นฉากที่อิงจากเพลงเปิดเหมือนกันกับเอสและซึโมริที่ยืนท่ามกลางสายฝนแม้ในตัวอย่างจะมีเพียงแค่นิดเดียวแต่เดี๋ยวซึโมริก็น่าจะหันปืนไปทางเอสผมก็เดาว่าเอสน่าจะโดนซูเอลอัดจนคืนร่างซึโมริก็เลยมาช่วยแล้วก็ส่งปืนคืนให้เพื่อให้เขากลับไปสู้กันต่อส่วนผู้เล่นคนอื่นๆในตอนนี้ก็กลายเป็นตัวมาสคอตกันไปหมดนะครับผมว่าก็เป็นการตัดบทที่ดูน่ารักกันดีและไฮไลท์อีกอย่างของตอนนี้นอกจากการต่อสู้ของไทคูนก็คือการเปิดตัว Kamen Rider Rigard ที่แปลงร่างโดยจิตโตนั่นเองซึ่ง driver เส้นใหม่ที่เขาใช้ก็จะมีชื่อว่าซิลเลียนไดรเวอร์ซึ่งผมเองก็ชอบท่าแปลงร่างของเขานะครับดูออกมาเท่กันดีและการต่อสู้กับกีสไนที่เรียกว่าไม่ค่อยจะมีคนที่สูสีกับกีสสักเท่าไหร่ก็มีรีการนี่แหละที่ทำให้กีสดูตึงมือขึ้นมาบ้างแต่ด้วยเวลาที่เหลือน้อยก็เลยเหมือนบทสั่งมาให้แพ้ไปแบบน่าเสียดายนะครับก็แน่นอนว่าจะขายของกันทั้งทีคงไม่ได้ให้มาแล้วก็แพ้กันหรอกซึ่งเข็มขัดซิลเลียนไดรเวอร์ก็ได้ถูกรับช่วงต่อโดยซูเอลและเขาก็ได้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Rigard โอเมก้าซูเอลก็ได้บอกกับเอสว่าจิตโตะนั้นถูกดีไซน์ขึ้นมาโดยซูเอลและก็เป็นเหมือนกับอีกบุคลิกหนึ่งของเขาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดซูเอลก็คงจะเป็น last boss ของเรื่องนี้กันแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเมื่อวานก็ได้มีข่าวลือแปลกๆที่บอกกันว่า หลังจากนี้ซามาสอดีตเลขาของนิรามุจะทำการหักหลังซูเอลแล้วขึ้นเป็น last boss ที่แท้จริงอันนี้ผมฟังทีแรกก็เกาหัวกันเลยนะครับเพราะเวลาก็เหลืออีกแค่นิดเดียวยังจะหักมุมกันอีกหรือเนี่ยหรือจะไปต่อกันในหนังโรงกันดีถ้าเป็นจริงผมก็นึกถึงคางูยะในเรื่องนารูโตะกันเลยแล้วถามว่าพอเป็นไปได้กันไหมผมว่าก็ได้แหละแต่ก็คงจะมาเป็นแบบพวกพระเอกชนะกันแล้วมาปิดจ็อบตอนท้ายเพื่อทิ้งเชื้อไปยังภาคหนังโรงฤดูหนาวแต่ส่วนตัวผมคิดว่าซูเอลน่าจะดูซามัสเข้ามาในร่างเหมือนกับจิตโตะเพื่อเพิ่มพลังกันซะมากกว่าแล้วก็กลับมาพูดถึง Kamen Rider Rigard กันบ้างก็มีคำอธิบายจากในเว็บ Official ที่ดูน่าสนใจกันนะครับ Zillion Driver เข็มขัดระดับสูงที่มีจำนวนไม่มากเพื่อใช้ในการดำเนินงานเดเซอร์กลางปีสามารถสร้างพลังงานบริสุทธิ์อันไร้ขีดจำกัดที่สามารถใช้งานได้ในระดับประเทศได้ด้วยคาเมนไรเดอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ยังสามารถอ่านอุปกรณ์บันทึกข้อมูลรูปแบบการ์ดที่มีชื่อว่า Sirius Card เพื่อปรับแต่งด้วย Raise Buckle ต่างๆได้ Sirius Card อุปกรณ์บันทึกข้อมูลรูปแบบพิเศษประเภทการ์ดถึงแม้มันจะบางมากแต่ก็มีความจุ หกสิบ เซตาไบต์สำหรับการจัดเก็บข้อมูลที่ไว้ใช้งานบน Zillion Driver และมีความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลด้วยระยะเวลาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีเท่านั้นในตอนที่จิตโตะหรือซูเอลแปลงร่างเราก็จะเห็นกล้องที่ใช้ในการถ่ายทอดเดเซอร์กลางปีหรือที่เรียกว่า Audience Eye เข้ามารวมกันอยู่ที่ชุดเกราะด้วยซึ่งก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมออกมากันว่าส่วนกลมๆตรงกลางหน้าอกจะถูกเรียกว่า Ultimizer ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อกับผู้ชมของเดเซอร์กลางปีและมีหน้าที่ในการเปลี่ยนความปรารถนาให้กลายเป็นพลังในการทำลายล้างและมอบพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งพลังนั้นจะถูกเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณตามจำนวนของความปรารถนาที่ได้รับและมันสามารถที่จะลบยุคสมัยให้หายไปได้ก็เรียกว่าสเกลพลังโมโมกันไปเลยในส่วนของของเล่น ดี เอ็กซ์ Zillion Driver ก็เตรียมเปิดให้จองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่าที่ดูจากรูปดูเหมือนว่าตัวหน้าจอจะไม่ได้ใช้เหมือนกับ Vision Driver แล้วน่าจะเป็นอีกรูปแบบกันไปเลยสำหรับซึมุริสีดำก็ดูจะมีบทต่อเนื่องกันไปจนจบตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตความต่างหลักๆของซึมุริสีดำกับซึมุริแบบปกติก็คือถ้าคนที่ขอพรตายไปความปรารถนาที่เคยขอเอาไว้ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็เรียกว่าเป็นพลังแบบตัวทดลองก็ว่าได้นะครับและในอาทิตย์นี้ทางเว็บ Official ก็ได้เริ่มทยอยลงภาพของนักแสดงที่รับดอกไม้จบการถ่ายทำกันแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่คุณชุนโด ผู้รับบทเคเคระ คุณริวจิ ผู้รับบทจิตโตะ คุณเรียวโกะ ผู้รับบทอิรุมิ แม่ของเนอง และคุณอายากะ ผู้รับบทเบโรบะ ในตอนต่อไปมาเริ่มเกมสุดท้ายที่จะนำโลกนี้ไปสู่ความล่มสลาย เกมแห่งความตายที่บีบบังคับให้คนธรรมดาต้องเข้าร่วม ชีวิตของพวกเขาได้แขวนอยู่บนเส้นด้าย ผู้คนต่างทำร้ายกันเอง โดยบอกว่าฉันปรารถนาจะเป็นคนเดียวที่จะได้มีความสุข อะไรคือจุดจบของเดเซอร์กลางปีที่ซูเอลตั้งเป้าหมายเอาไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เกมอันตรายที่คุกคามความสงบสุขจะต้องถูกหยุดเอาไว้ เอสและทุกคนแปลงร่างเป็นคาเมเดอร์และเข้าปะทะกับศัตรูอย่างยากลำบาก ท่ามกลางความโกลาหลที่เกิดการต่อสู้ทุกหนแห่ง บทเพลงส่งวิญญาณสีขาวดำได้ถูกบรรเลงขึ้นไปพร้อมกับสายฟ้าฟาด ในตอนปฐมกาลสิบ บทเพลงส่งวิญญาณของซึมุริ สลับไฮไลท์ของตอนหน้าก็คือ การเข้าปะทะกันของพระเอกกับ last boss ของเรื่องนี้อย่างซูเอลทำให้มีอะไรหักมุมกันนะครับ และจากรายชื่อของนักแสดงก็ยังมีการบอกว่าในตอนหน้าเราก็จะได้เห็นการกลับมาของเกมมาสเตอร์กิโรริกันอีกด้วย และอีกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่ผมว่าดูน่าสนใจกันดีก็คือ เราจะได้เห็นฉากการต่อสู้ของ KAMEN RIDER GEATS Boost Form Mark ทู กันอีกครั้ง ถ้าใครยังจำกันได้ ฉากนี้เคยมีภาพหลุดการถ่ายทำออกมานานพอสมควร ถ้าผมจำไม่ผิด ภาพนี้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนกันเลย ตอนนั้นก็คาดเดากันไปว่าน่าจะเป็นหนังโรงกันหรือเปล่า เพราะมีการใช้ไอเทมเกลือหลายชิ้น แต่กลายเป็นว่าเป็นตอนก่อนอวสานซะงั้น ในส่วนของ Kamen Rider Gotchard ผมก็มีลงคลิปสรุปข่าวงานเปิดตัว และข้อมูลเสริมอื่นๆกันไปแล้ว ถ้าใครสนใจก็ไปรับชมกันดูได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GEATS ในตอนที่ สี่สิบเจ็ด นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอะไรกันบ้าง ซามาสจะแทงข้างหลังซูเอลกันจริงไหม และคิดว่าฉากซึมุริกับเอสในสายฝนจะออกมาเป็นยังไง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ